นางสาวสุณัฐาสุทุมผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานคณบดีวิทยาลัยการบินนานาชาติและบุคลากรวิทยาลัยการบินนานาชาติมหาวิทยาลัยนครพนมกว่า สามสิบ คนยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะโดยอ้างว่าคณะบุคคลปฏิบัติหน้าที่แทนนายกสภามหาวิทยาลัยและกรรมการสภามหาวิทยาลัยนครพนมตามคำสั่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่เข้ามาแก้ไขธรรมาภิบาลในมหาวิทยาลัยเสนอให้ยุบวิทยาลัยการบินซึ่งไม่เป็นธรรมต่อบุคลากรและเรื่องนี้ไม่เคยทำประชาพิจารณ์มาก่อนค่ะ
ครับซึ่งตัวแทนของวิทยาลัยการบินนานาชาติ เปิดเผยว่ารู้สึกผิดหวังต่อการดำเนินงานของคณะบุคคลนะครับเนื่องจากว่าการเสนอให้ยุบวิทยาลัยการบินไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเพราะต่างก็ทราบกันดีว่าวิกฤตเกิดจากมีคนนำเงินไปใช้ โดยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหากสามารถติดตามเงินจำนวนนั้นกลับมาได้ก็จะมีงบประมาณพอเพียงที่จะประคับประคองเลี้ยงตัวเองได้ จนกว่าจะมีการฟื้นฟูที่ถูกทางแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ขณะที่ประเด็นวิทยาลัยการบินเลี้ยงตัวเองไม่ได้โรงเรียนสาธิตคณะวิทยาศาสตร์หรือแม้แต่สำนักงานอธิการเองก็เป็นหน่วยงานที่เลี้ยงตัวเองไม่ได้เช่นกัน และที่ผ่านมาหน่วยงานเหล่านั้นก็นำเงินวิทยาลัยการบินไปใช้จ่ายในการดำเนินงานซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมกับบุคลากรวิทยาลัยการบินนานาชาติจึงอยากให้มีการทบทวนข้อเสนอดังกล่าวด้วยนะครับ